จะซื้อรถทั้งทีอยากได้ความกว้างขวางได้ความประหยัดต้องมาจัดคันนี้ไปเลยกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นตัวสปอร์ต แล้วที่สำคัญคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์เพียง หมื่น โลเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับโฉมหน้าสปอร์ตสีดำ Black Piano นะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟ daytime ให้พร้อมแล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมค่ะ ส่วนล้อของเขาคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กสี two-tone หน้าเงาร่องดำยางปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวมาดูออปชันภายในกันต่อเลยนะคะพวงมาลัย multifunction รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลย เน้นย้ำคันนี้ว่าเลขไมล์เพียง หมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน Android ค่ะ เกียร์ออโต้แบบทรงสปอร์ตนะคะ คันนี้เบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีค่ะ ที่รักษาห้องผู้โดยสารได้ความกว้างขวางนั่งสบาย พอน้องเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตู สามารถพับเบาะวางสัมภาระกันได้แบบจุๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ ราคาป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ตั้งขายในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ rate ผ่อนเบาๆ แปดใบเทาตลอดอายุสัญญา เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสำหรับ Yaris สปอร์ตคันนี้ใครสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ว่าสนใจได้เลยค่ะ